สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปิ้นนะคะ ที่โชว์รูม leapmotor นะคะ รถไฟฟ้า 100% ค่ะ เราอยู่กันที่สาขารัชโยธิน 23 นะคะ ก็คือใกล้กับสถานี BTS รัชโยธิน 24 นั่นเองค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งเดียวฝั่งตรงข้ามตึกช้างนะคะ นี่แหละค่ะ โชว์รูมรถไฟฟ้านะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นโชว์รูมมาสด้านะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ปิ้นก็จะพามาพบกับนะคะ เป็นรถไฟฟ้า leapmotor C10 นะคะ คันนี้ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 1,098,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงโปรโมชั่นกันในตอนท้ายนะคะ ว่าในเดือนเมษายนเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะเป็นรถสีเทาดำค่ะ แล้วก็ภายในนะคะจะเป็นเบาะน้ำตาล หรือว่าเรียกว่าเบาะส้มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ภายนอกนะคะมิติรถต่างๆ มีทั้งไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แล้วก็รถคันนี้นะคะจะเป็นปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ ด้านหน้าแล้วรถคันนี้ก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ล้อนะคะอัลลอยขนาด 20 นิ้ว แล้วก็จะเป็นล้อของ leapmotor โดยเฉพาะนะคะ มาพร้อมกับเป็นล้อยางของดันลอปนะคะ ขนาด 20 นิ้วนั่นเองค่ะ 245/45 R20 ค่ะ สเปคยางนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดประตูไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ใช้แบบคีย์การ์ดนะคะ แตะไปที่หูกระจกด้านฝั่งคนขับนะคะ เราก็เปิดประตูเข้าไปได้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปได้นะคะ 1 อีเมลสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ถึง 5 เครื่องค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ จะเรียกว่าสีน้ำตาลหรือสีส้มก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้อัพเมนูเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ อัปเดตเวอร์ชันมาในเดือนเมษายนนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเมนูภาษาไทยเช่นเดียวกัน หน้าจอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยค่ะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ จะมีฟังก์ชันปุ่มบนพวงมาลัยค่ะ ซึ่งสามารถ เปิดล็อกเปิดปิดล็อกได้ แล้วก็สามารถปรับกระจกนะคะ มองข้างจากตรงนี้นั่นเองค่ะ ที่เป็นลูกกลมๆหมุนๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ม่านตานะคะ ก็คือป้องกันการง่วงหลับนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยที่อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หน้าจอแล้วก็ภายในก็จะมีไฟ Ambient Light สวยงาม ซึ่งสามารถปรับได้ 256 สีนะคะ เมนูต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยหมดแล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการอัปเดตนะคะ ซึ่งซื้อไปแล้วก็สามารถอัปเดตเวอร์ชันได้เลยค่ะ ตอนนี้เมนูต่างๆเป็นภาษาไทยใช้ง่ายหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สามารถเลือกดูเลือกเล่นได้ตามความต้องการเลยค่ะ ว่าลูกค้าจะต้องการใช้ปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะคะ ส่วนเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะมีการปรับลมร้อนลมเย็นนะคะ แต่ว่าของเราจะไม่มีนวดนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแมปนะคะ ที่รถมีให้มา ก็จะถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อปริ้นได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาติดต่อที่โชว์รูมนะคะ รัชโยธิน 23 ค่ะ ก็นัดกับปริ้นได้เลยค่ะ ว่าจะ test drive นะคะ ลงตารางไว้ให้ล่วงหน้าได้ค่ะ ตามวันเวลาและที่ลูกค้าสะดวกเลย ด้านล่างก็จะมีช่องเชื่อมต่อนะคะ Type C USB ให้ด้วยนะคะสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ ไม่มีตู้เย็นนะคะ ด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีเก๊ะเก็บของให้ค่ะ เป็นของกระจุกกระจิกนะคะ แบบนี้ค่ะ เปิดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะตำแหน่งไฟฉุกเฉินแล้วก็เปิดม่านนะคะสำหรับหลังคาแก้วนะคะ เป็นหลังคาแก้วค่ะ ไม่สามารถยกได้นะคะ แต่เราจะมีม่านบังแดดให้ค่ะ ก็เลื่อนเข้าออกได้ปกติค่ะ ก็เหมือนยี่ห้ออื่นทั่วๆไปเช่นเดียวกัน นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าในห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมีความกว้างประมาณไหนสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังเลือกหาอยู่ ก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะคะ แต่ว่าเบาะคนขับก็จะปรับได้ 6 ทิศทาง เบาะผู้โดยสารจะปรับได้ไปกับแล้วก็เอนหลังนะคะ ไม่สามารถยกขึ้นลงได้ แต่เบาะคนขับสามารถทำได้นะคะ พามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ช่องระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมีความกว้างมากเลยทีเดียวค่ะ ก็คือเป็น segment ที่เป็นรถที่ขนาดใหญ่ขนาดครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งก็นั่งแล้วไม่ติดขานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ขายาว มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ไฟ LED ในช่วงของด้านหลังรถไฟฟ้า C10 คันนี้ก็มีความสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ไฟ LED เนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดด้วยนะคะ เป็นมีแสงสว่างส่องสวยเลยค่ะ แล้วก็เปิดฝาท้ายนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ภายในค่ะ ก็สามารถบรรจุของได้ประมาณ ถ้าตอนนี้ไม่ได้พับเบาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 ลิตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของแล้วก็ชุดปะยางนะคะ ฉุกเฉินค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดกำลังสนใจนะคะ รถไฟฟ้า 100% นะคะ ของ leapmotor ให้แรงม้า 214 แรงม้านะคะ ชาร์จ 100% 1 ครั้งวิ่งได้สูงสุด 477 กิโลเมตร ก็แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ นัด test ได้ที่โชว์รูมได้ค่ะ ระบบความปลอดภัยสำหรับรุ่นนี้มีให้ครบค่ะ เนื่องจากรถมาใหม่นะคะ ลูกค้าอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ ซึ่งดังนั้นแนะนำให้ลูกค้านะคะ เข้ามาทดลองขับจะดีกว่าค่ะ เข้ามาเจอปิ้นได้เลยค่ะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ภายนอกนะคะรถมีให้เลือกถึง 5 สีด้วยกันนะคะ ภายในมีให้เลือก 2 สีนะคะ บางสีตอนนี้ก็โซเอาไปแล้วนะคะ เข้ามาอีกทีก็ต้องถามอีกทีค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณค่ะ